ครับ วันนี้นะครับสิงก็มาลอง เรียกว่าอะไรลองมาประกอบ
รถ
ของที่เพื่อนให้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับสิงจะมาลองประกอบกันดูครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
อึ๊บ โอ้ มีชิ้นส่วนรถ
มีเป็นโครงรถ
แล้วก็มี แล้วก็มีล้อเอ่ย
เป็นล้อ ล้อยางเป็นแกนล้อครับ
แล้วก็มี แล้วก็มีส่วนข้างใน แล้วก็มีมอเตอร์
นี่เป็นมอเตอร์ นี่ฮะมอเตอร์ เป็นพวกอะไรต่างๆนานา แล้วนี่ก็เป็นตัวข้างในของมันนะครับ เรียกว่าอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวค่อยถามพ่อนะครับ งั้นเราไปต่อกันเลยครับ เมื่อกี้ลืมไปครับ สิงลืมให้ทุกคนดูแบบประกอบครับ เอ่อ ขั้นตอนที่หนึ่ง แบบประกอบดูเหมือนง่ายนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ประมาณเอ่อเท่าสิ่งดู ก็มีอยู่หลายขั้นตอนอยู่นะฮะ ครับเก็บก่อน
แล้วก็อุปกรณ์ก็มี
แล้วก็มีสติกเกอร์
แล้วก็ ข้อควรระวัง
ข้อควรระวัง เท่าที่สิงเห็นนะครับ เขาก็เป็น ห้ามให้เด็กเบบีเล่น นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ห้ามต้องให้มีราง ไม่งั้นมันจะวิ่งไม่ไป นี่ครับ นี่คือแบบที่ถูกวิธี เอ้า นี่ครับ คือแบบที่ถูกวิธี และแบบที่ไม่ถูกวิธีคือเป็นอันนี้นะครับ แล้วเวลาเราเล่นเสร็จแล้วก็ต้องปิดออฟ อ่า แล้วสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือเป็นครีมตัด
อเล็ก
ครีมตัดอันเล็กครับ แล้วก็คัตเตอร์ ครับ เราไปลองทำกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มันปลิวแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำเป็นการที่ เอาอันนี้ snap เข้าไป snap นี่ก็ไม่ต้องใช้กาวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นการกดลงไป ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ก็ให้พ่อตัดให้นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองเราจะมาติดสติกเกอร์กันครับ อ๋อสิงเห็นว่าตัวสติกเกอร์มันจะมีเบอร์เล็กๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงสิบสองมั้งคะประมาณนั้น ถึงประมาณสิบสอง แล้วสิงก็ต้องแปะตามแบบของเขาที่เขาบอกเอาไว้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปแปะกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเป็น ต่อพวก กลไกต่างๆแล้วครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาตัดชิ้นนี้ก่อนครับ เขาบอกว่า เป็นตัว เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นี่ A แล้วก็หนึ่ง งั้นแปลว่าเราต้องตัดตรง เอ หนึ่ง กึ๊บตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดกันครับ เราก็จะใช้เป็นครีมเล็กที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะตัด ตรงนี้ ซึ่งให้มันไม่ต้องชิดขอบมากแค่ให้มันขาดครับ แล้วเดี๋ยวพ่อเขาก็จะใช้คัตเตอร์มาแต่งให้สิงครับ อ่ะตอนนี้นะครับสิงก็จะมาแกะ ตัวที่เขา ให้แกะแล้วฮะ แกะไอ้พวกเฟืองเนี่ยครับ นี่เขาให้ใช้เป็น น้ำมันหล่อลื่น อันนี้ แล้วสิงเดาว่าน่าจะเป็นเฟืองอันนี้แหละฮะ เราจะเราคงต้องแกะเฟืองแล้ว
มีสีอะไรบ้างครับ
มี จี หนึ่ง จี หก
สีอะไร
สี blue
อืม
green orange ใช่ อันนี้คือ จี หนึ่ง green จี หก จี สอง ก็เป็นแท่งนี้ครับ แท่งนี้ โอเค ทีนี้เรามาลองประกอบกันฮะ ต่อไปนะครับเราก็ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นแล้ว เขาบอกให้บีบลง ตรงนี้ สีส้ม โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม อืมตรงไหนอีก
แล้วก็ตรงสีฟ้า
อืมแล้วก็ตรงนี้ด้วยไหม ตรงไหนตรงนี้เหรอ
หืม นะครับสิงก็เสร็จขั้นตอนที่สี่แล้ว
นี่
ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนที่ห้า ซึ่งเราต้องใช้เป็นเหล็กแล้ว นี่เป็นเหมือนทองแดงครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันนะครับ ไป ขั้นตอนที่ห้าของสิงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบลงไปเรียบร้อย ต่อมาก็เป็นขั้นตอนที่หกครับ เขาให้ใช้เหล็กเป็นตัวนี้ กับตัวนี้ครับ เป็นด้านหลัง เราไปลองทำกันครับ ตอนนี้นะครับสิงก็ทำขั้นตอนที่หกเสร็จแล้วเดี๋ยวสิงจะไปพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วลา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  อืม ขู่ ทีนี้เราก็ต้องใช้เป็นมอเตอร์แล้ววัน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  นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันครับ go ตอนนี้นะครับ เจ้ารถของเราก็เป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น detail เสริมต่างๆ เฉยๆนะครับ ตอนนี้นะครับรถสิงก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิงให้ทุกคนดูเลยนะ ขับฟรีด้วย สุดยอดปิดเครื่องก่อน นี่ปุ่ม on off ที่สิงทำเอาไว้ครับ ทีนี้เราไปทำ detail กันครับ detail เสริม แล้วก็ความแน่น ต้องใช้ไขควงด้วยค่ะพ่อ ก็นะครับสิงก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่สิงก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีที่เล่นต้องถาม พวกพ่อนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของเล่นยุค เก้าสิบ ครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนพร้อมกับรถ อะไรนะ โจ โจลี่อะฮะ โจลี่ โจคี
Jolly Joker
Jolly Joker ครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย